ในสังคมใดก็ตามถ้าหัวหน้ามีตบะแก่กล้าจริงแล้วคนชั่วอยู่ไม่ได้คนดีมีความสุขเพราะตบะของหัวหน้าจะแผดเผาอยู่ตลอดเวลาเหมือนแสงแดดที่สาดเข้าไปในห้องหับทำให้เชื้อโรคร้อนตัวนั่นเอง ตบะฮินดูจบไปแล้วตบะพุทธจบไปแล้วนะครับคราวนี้เป็นตบะพระราชาไม่ได้หมายถึงพระมหากษัตริย์โดยตรงนะครับหมายถึงผู้ปกครองนะธรรมะของผู้ปกครองเนาะ ตบะพระราชาความจริงตั้งใจจะเขียนไว้ต่างหากเพราะไม่เกี่ยวกับมงคลข้อนี้เท่าใดนักแต่จะต้องชักเอามาพูดไว้พอป้องกันความสงสัยของท่านผู้ศึกษาคือตบะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหมวดทศพิธราชธรรมต่างกับตรัสไว้ในมงคลที่31นี้อย่างไรความจริงขึ้นชื่อว่าตบะแล้วก็เป็นเรื่องของการเผาความชั่วเหมือนกันแต่เผาคนละทางคำว่าตบะในหัวข้อธรรมทศพิธราชธรรมคือเผาคนชั่ว ส่วนตบะในมงคลที่31คือเผาความชั่วเผาคนชั่วกับเผาความชั่วนะครับโปรดสังเกตดูให้ดีเผาชั่วนะเผาเหมือนกันแต่อันหนึ่งเผาคนชั่วอีกอันหนึ่งเผาความชั่วคนกับความละเอียดกว่ากันแล้วร้อนมากร้อนน้อยกว่ากันตบะในทศพิธราชธรรมนั้นเป็นการบำเพ็ญตบะเพื่อสังคมท่านคงจะทราบอยู่แล้วว่าทศพิธราชธรรมนั้นเป็นธรรมะสำหรับผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นหัวหน้าหมู่งานหัวหน้าตำบลหัวหน้าอำเภอหัวหน้าเมืองจนกระทั่งหัวหน้ากรมหัวหน้ากรองหัวหน้าประเทศคนที่เป็นหัวหน้าทุกคนบางทีเรียกว่าประมุขซึ่งก็แปลตรงตัวว่าหัวหน้า คนที่เป็นหัวหน้านี่แหละพระพุทธเจ้าทรงวางธรรมะไว้ให้ยึดปฏิบัติ10ข้อเรียกว่าราชธรรมใน10ข้อนี้มีอยู่ข้อหนึ่งคือตบะหมายความว่าคนที่เป็นหัวหน้าคนต้องบำเพ็ญตบะคือเป็นนักเผาชั่วแต่ตบะชั้นนี้มุ่งหนักไปในทางเผาคนชั่วกรุณาตรองดูด้วยประเดี๋ยวจะเข้าใจว่าข้าพเจ้ายุยงให้จับคนไปเผาทั้งเป็นที่ว่าเผาคนชั่วนั้นหมายความว่าทำให้คนชั่วร้อนตัววิธีทำผู้เป็นหัวหน้าของชุมชนต้องประกาศตัวโดยเปิดเผยว่าตนเองไม่เข้าข้างคนชั่วไม่สนับสนุนคนชั่วและเป็นปฏิปักษ์กับคนชั่วคือเป็นคนละฝ่ายกันการบำเพ็ญตัวเป็นปฏิปักษ์กับคนชั่วคนผิดเป็นการทำให้คนผิดคนชั่วร้อนตัวร้อนใจที่เผาคนชั่วเผาอย่างนี้หัวหน้าคนต้องเป็นนักบำเพ็ญตบะอย่างนี้ในสังคมใดก็ตามถ้าหัวหน้ามีตบะแก่กล้าจริงแล้วคนชั่วอยู่ไม่ได้คนดีมีความสุขเพราะตบะของหัวหน้าจะแผดเผาอยู่ตลอดเวลาเหมือนแสงแดดที่สาดเข้าไปในห้องหับทำให้เชื้อโรคร้อนตัวนั่นเองตรงกันข้ามถ้าคนผู้เป็นหัวหน้าทำเป็นคนตบะแตกไม่ชอบบำเพ็ญตบะชอบเข้าข้างคนชั่วคนผิดผู้ผิดก็ยิ่งกำเริบชาวบ้านชาวเมืองก็นอนตาไม่หลับสังคมนั้นก็จะกลายเป็นสังคมพิการในไม่ช้าการที่จะดูตบะของหัวหน้านั้นไม่ต้องไปถามท่านดูก็ได้วิธีดูง่ายๆมีดูอย่างไรถ้าเชื้อโรคหรือตัวหนอนยุบยับในที่ใดเราก็สันนิษฐานได้ว่าแสงแดดเข้าไม่ถึงตรงนั้นเช่นเดียวกันในหน่วยใดกลุ่มใดคนดีอยู่ไม่เป็นสุขแต่คนชั่วกลับกำเริบใจ ทายไว้ก่อนได้เลยว่าหัวหน้าในที่นั้นตบะไม่แรงพอหรือไม่ก็ไม่บำเพ็ญตบะเลยการประพฤติธรรมของหัวหน้าตกหล่นไปข้อหนึ่งคือตะโปหรือตบะนี้ทีนี้ว่ากันทางบาปทางบุญการบำเพ็ญตบะของผู้เป็นหัวหน้าที่ข้าพเจ้าว่ามาแล้วคำก็จะเผาสองคำก็จะย่างจะไม่เสียเมตตากรุณาเป็นบาปเป็นกรรมหรือตอบได้เลยว่าไม่เป็นเพราะแท้ที่จริงแล้วการบำเพ็ญตบะนั้นเป็นการช่วยทั้งคนถูกและคนผิดช่วยทั้งคนดีและคนชั่วคนดีนั้นไม่มีปัญหาช่วยอย่างเห็นเห็นแต่คนชั่วคือคนเดินทางผิดอยู่แล้วตบะช่วยอย่างไรดูยากหน่อยแต่ก็พอดูให้เห็นได้ไม่เห็นด้วยตาก็เห็นด้วยปัญญาบางคนที่หลงเดินทางผิดพอมีคนจับได้ไล่ทันก็เข้าใจว่าผู้นั้นเป็นศัตรูแก่ตัวนั่นเข้าใจผิดที่จริงการกวดขันเข้มงวดเอากับคนชั่วคนผิดของหัวหน้านั้นเป็นการช่วยให้เราเอาชนะความชั่วในใจตัวเราเองท่านไม่ได้ฆ่าตัวเราแต่ท่านฆ่าความชั่วที่มันเกาะอยู่ในตัวเราตบะของหัวหน้านั้นเหมือนแสงแดดเหมือนแสงตะวันส่งรังสีความร้อนมาสู่โลกแล้วคนที่สบายดีอยู่แล้วก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงยิ่งขึ้นคนเจ็บคนไข้ที่ถูกเชื้อโรครุมกินตัวก็จะได้รับการช่วยเหลือบำบัดโรคไปด้วยเมื่อโรคร้ายในตัวเราหายแล้วโรคมันตายต่างหากแต่ตัวเราอยู่โอ้โหเข้มข้นเนาะ นะครับก็เป็นตบะของคนที่เป็นหัวหน้าตบะของคนที่เป็นผู้ปกครองนะครับหวังว่าจะชอบนะครับเดี๋ยว EP หน้านะน่าจะใกล้จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของตบะนี้นะครับเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพบกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้หวังว่าชอบนะครับเราเจอกันครับ